ก่อนหน้านี้แย่กว่านี้อีกเหรอ
แย่กว่านี้ค่ะกำลังจะได้ฟอกแล้วค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่าจะได้ฟอกเหลือใช่ไหมคะ มันจะเข้าระยะห้าแล้วอะค่ะเราเหลือขึ้นสามสิบเอ็ดคือดีใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ พ้นละอย่างนี้ถือว่าพ้นนะ
ใช่ ก็ถือว่าจะขึ้นสามแล้วอะค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้อยากคุยอะไรกับอาจารย์เออถึงนัดมา
ก็ก็อยากมามาพบครั้งแรกเข้ามาพบแล้วมี
เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
มาหลายครั้งแล้วค่ะสองครั้งแล้วใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เหรอสองครั้งแล้วเหรอ โอ้ย
ตอนก่อนหน้านี้เราจะไม่มีแรงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันคือมันปวดหัวคือต้องนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้โห
คือเราปวดหัวอ้วกเวียนหัวบ้านหมุนหมดเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้นอนอย่างเดียวค่ะนอนปวดหัวอย่างเดียวค่ะ
โอ้โห รายเนี้ยน่าจะความดันโลหิตสูงสะสมเขาถึงมีอาการปวดหัวเจ็ดวันอย่างรุนแรงเริ่มเป็นไตสะสมมาตั้งแต่หลังคลอดบุตร
พอเรารู้ว่าเราเป็นไตระยะสี่สี่ปลายหนูก็พยายามเข้ามาศึกษาดูว่าเราจะต้องทานตัวไหนอะไรประมาณนี้ก่อนที่จะมาทานคุณหมอเนี่ยก็คือปวดหัวมากแล้วก็ปวดหลังปวดหลังแบบรุนแรงเลยค่ะปวดหลังมากๆปวดแบบไปนวดไปอะไรก็ไม่หายตอนนี้หลังหนูไม่ปวดเลย
ปวดเนี่ยเกิดจากการอักเสบของของเนื้อไตของตัวไต
อืม อืม
อันนี้ก็แบบถือว่าเราฟื้นฟูได้
พอหลังจากทานแล้วแบบไม่ใช่ว่าทานแล้วจะแบบว่ามีกำลังเลยมันก็สักพักไปก็คือเหมือนมีแรงอะค่ะประมาณเนี้ยค่ะอืมื
อ ม
เมื่อก่อนช่วงตั้งแต่ปีห้าเจ็ดสายตาหนูจะผ้ามัวเวลาหนูมองอะไม่ชัดอะค่ะจะลางๆแต่ช่วงนี้คือสายตาหนูปกติ
อืม อืม ที่มาหาเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่ดีใจนะเขาดีใจเขาดีใจนะที่เจอกับอาจารย์เนาะเพราะว่าดื่มมานานแล้วดื่มไปทั้งหมดกี่ลังนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้ <laughs> สั่งไปสองลังแต่ว่าเหลือประมาณห้าขวดค่ะ
เหลืออีกห้าขวดนะ
ใช่ค่ะคือสมุนไพรคือยิ่งทานยิ่งอร่อย
อ้าว
<laughs> คือเมื่อก่อน
บอกว่าทานไปเยอะเลย
ใช่ใช่กินบางทีเผลอปุ๊บก็กินเผลอปุ๊บก็กินอะไรอย่างเงี้ยมันก็อร่อยอะค่ะ
อาจารย์มีความสุขมาก
ค่ะ
คือหนูผลเลือดดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ธรรมดานะคนเนี้ยยังไม่ได้เจาะเลือดไปเจาะเลือดข้างนอกกินแล้วอยากจะรู้ขึ้นมาจะยี่สิบเอ็ดอ่ะเป็นสามสิบเอ็ดเขาก็เลยมั่นใจว่าสมุนไพรมันตอบสนองกับร่างกายและทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็แข็งแรงขึ้นด้วยถูกต้องไหม
ค่ะ
นะ
ถ้ามองปกติหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆนะคะจริงๆถ้าถ้าความรู้สึกหนูไม่ได้มีอาการที่แบบว่าเป็นมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยเพราะหนูไม่ค่อยปวดหัวหรือเป็นอะไร
ใช่ เนี่ย บวมก็ไม่บวม
ไม่บวม
ผิวพรรณก็ดีและหนูมีวิธีในการดูแลตัวเองอย่างไงบ้างนอกจากดื่มสมุนไพรของอาจารย์เออ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกๆระยะแรกก็คือทานปลาปลานิลนึ่งอะค่ะกับผักกาดขาว
อ่าอ่า อ่าทานปลานิลก็คือ
แล้วก็ไข่ต้มเช้า
ดูแลเรื่องอาหารอ่า
ใช่ค่ะเช้าสี่กลางวันสี่ไข่ขาวนะคะแล้วก็เย็นสี่ฟองควบคุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สรุปง่ายๆว่าทั้งคุมอาหารและดื่มสมุนไพรของอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ควบคู่กันไป
ใช่
ก็ต้องขอบคุณหนูนะเขาเรียกว่ามีวินัยในตัวเองเพราะว่าหนูมาดีแล้วและถ้าหนูปฏิบัติตัวแบบนี้อาจารย์มั่นใจว่าหนูอาจจะขึ้นระดับสองระดับหนึ่งแล้วกลับมาเป็นปกติได้ขอบคุณค่ะ